สวัสดีครับ วันนี้มาชมมันเทศหรือมันม่วงนะครับ อันนี้ปลูกมาประมาณเดือนหนึ่ง ที่ใหม่นะครับ เมื่อก่อนปลูกมันสำปะหลัง นี่อากาศยามเย็นครับ เดี๋ยวลองมาลองดู จะมีหัวจะโตหรือยัง แต่เดือนหนึ่งคงยังไม่มี เดี๋ยวลองมาขุดดู มีอยู่ติดเดียว มีอยู่ติดเดียว เดือนหนึ่ง นี่ ปลูกประมาณสามไร่ ลองดู อยู่หลังรีสอร์ท บรรยากาศดีครับ ติดกันจะเป็นป่ามัน เมื่อก่อนเราก็ปลูกมัน เปลี่ยนมาเป็นมันเทศลองดู ประมาณสามไร่ นี่ตรงเขื่อนห้วยยางนะครับ อากาศยามเย็น มาชม ราคามันเทศ ราคามันเทศก็มี มีแจ้งไว้ที่ เอ่อ คำบรรยายของคลิปนะครับ ตลาด ตลาดไม่ค่อยได้ไปนะครับ ตลาดช่วงนี้โควิด ก็อาจจะไปสวน ไปสวนต่างๆ แล้วก็จะแจ้งราคาให้ทราบแต่ละอย่างนะครับ ว่าช่วงนี้ราคาอะไรประมาณเท่าไหร่ อาจจะไปดูชาวสวนกัน ตลาดก็ก็จะมีคลิปครับ ก็จะมีเป็นบางเป็นบางวันนะครับ ก็คือ <coughs> จะไปถ่ายให้ แต่ราคานี่สอบถามมาได้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะพยายามตอบให้ ว่าราคาช่วงนี้ประมาณเท่าไหร่ อากาศดีครับ ตอนนี้มันก็ประมาณ เก้าสิบ ร้อย ร้อยสิบ ประมาณนี้นะครับ ขึ้นอยู่กับความสวย ขนาด เดี๋ยวเราจะพาไปดูสวนต่างๆ เราจะแจ้งราคาแต่ละอย่างให้ เพราะว่าตลาดตอนนี้มันก็อย่างว่านะ อันตราย
Deep within, here we go. But somehow I'm caught in the middle.
นี่เพิ่งลองปลูกครั้งแรกครับ
Is this the end before we've even begun?
รอดูว่าสามไร่จะได้เท่าไรครั้งแรก
Should I work against the flow?
ขึ้นอยู่กับ ราคา ด้วยถ้าราคา
Drop in the ocean so endless,
ดีก็ ก็พอได้
reaching for our moments miles above. I just need one.
เกิดมั่งไม่เกิดมั่ง
Diving in
โอเคครับ คลิป เอ่อคลิปแรกในรอบเดือน
to all this endless space,
เดี๋ยวจะมาทยอยลงเรื่อยๆนะครับ
falling stars.
สวัสดีครับ
But still I see you, sweet escape, a lovely start. But letting go's the hardest part. Swimming in the